ปั่นหน้าหนังฮะ กับช่องปั่นว่างั้น ก่อนชมฝากหน่อยนะฮะสร้างบุญ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับวิดีโอนี้ถือว่าเป็นการทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารด้วยกัน คลิปนี้นะครับหยิบยกภาพยนตร์แอนิเมชันซึ่งเป็นแอนิเมชันในดวงใจผมเลย คือดูตั้งแต่แบบ ตั้งไข่อะจนตอนนี้ไข่ตั้งแล้วก็ ตัวเอกก็ยังไม่โตเลย เป็นแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่มีชีวิตโลดแล่นอยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเรื่องโคนันกับโคนันเดอะมูฟวี่ลำดับที่ 24 กระสุนสีเพลิง ที่จริงเนี่ยโคนันเดอะมูฟวี่ภาคที่ 24 เนี่ยจะเข้าฉายจริงๆตั้งแต่ปลายเดือน เมษาแล้ว แต่ด้วยสถานการณ์รัฐบาลด่านแตกนะฮะโควิดและลอก 3 ก็เลยเลื่อนฉายมาฉายวันที่ 9 ธันวาที่ผ่านมา แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสไปดูนะ เพราะว่าจริงรอเพื่อนไปรอเพื่อนมาแล้วก็ไม่ได้ดู ก็สุดท้ายก็วันนี้ ที่ถ่ายที่อัดคลิปเนี่ยก็คือได้มีโอกาสไปดูมาแล้ว แต่ความ จะเรียกว่าความโง่ก็ได้ หรือจะเรียกความไม่รอบคอบก็ได้นะจริงๆตั้งใจจะไปดูภาคไทยเนาะเพราะว่ามันมีแบบรายละเอียดบางอย่างที่เรารู้สึกว่าถ้าภาคไทยเราจะ get กว่า บางที ambient อะที่มันเป็นคำบรรยาย แล้วก็คำพูดเนี่ยมันมาพร้อมกันอะมันทำให้รู้สึกว่าเวลาเป็นโคนันอะมันอรรถรสมันคือเราไม่รู้จะโฟกัสตรงเรื่องราวไหน อย่างที่รู้กันมันเป็นเรื่องคดีสรุปคดีต่างๆอ่ะมันคำพูดมันเยอะ มันทำให้เราต้องตั้งใจอ่านอ่ะแล้วบางทีเรารู้สึกว่ามันก็อ่านไม่ทัน เพราะตัวละครพูดไวอะไรเงี้ย ก็ตั้งใจดูภาคไทย แต่ว่าด้วยความไม่รอบคอบ เห็นเวลามันได้เนาะก็เลยกดซะผิดจ้า ก็เลยไปดูซาวแท็กมา แต่ก็ได้อรรถรสเรื่องของเสียงอะไรเงี้ย ก็ถือว่าหยวนๆกันไป ก่อนจะไปปั่นกัน ก็อยากที่จะเล่าเรื่องย่อให้ฟังก่อน สรุปเรื่องราวของภาคนี้ให้ฟังก่อน เรื่องราวของโคนันเดอะมูฟวี่ภาคที่ 24 กระสุนสีเพลิงเนี่ยมันเกิดขึ้นใน การจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลก World Sport Game ซึ่งญี่ปุ่นนะฮะหรือกรุงโตเกียวเนี่ยเป็นเจ้าภาพในปีนี้ แล้วมันดันไปตรงกับที่ญี่ปุ่นกำลังจะเปิดตัว รถไฟฟ้าความเร็วสูงที่มีความเร็วถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือที่เขาเรียกกันว่า Hyperliner มันก็เลยเกิดการเอา 2 งานนี้ไปรวมเป็นงานเดียว ก็คือเปิดตัวรถไฟฟ้าความเร็วสูงจาก นาโกย่าไปโตเกียว ที่เป็นพิธีเปิดของงาน World Sport Game แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือบุคคลสำคัญระดับสูงอ่ะที่เป็นเหล่าสปอนเซอร์ของงาน World Sport Game ถูกลักพาตัวไป โดยที่ไม่รู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังนี่คือใคร นอกจากนั้นเนี่ย เหตุการณ์นี้มันก็ดันไปตรงกับเหตุการณ์เมื่อ 15 ปี ของงาน World Sport Game ที่อเมริกา เหมือนกันแบบเดียแล้วก็มีคดีที่คล้ายคลึงกัน สูตรสำเร็จคดีลอกเลียนแบบอะสูตรสำเร็จของโคนันนั่นแหละ โคนันก็ เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์นี้แล้วก็ เกิดข้อสงสัยในตัวของอลันแมคแคนซี่ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ FBI ผันตัวมาเป็น ประธานของการจัดการแข่งขัน World Sport Game แล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่นั่งเข้าไปในรถไฟความเร็วสูงขบวนนี้ด้วย มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่โคนันต้องการไขข้อสงสัยกับคดีนี้ แล้วก็ไปร่วมมือกับอากาอิในการไข ซึ่งในคู่ขนานกันครอบครัวของเซระเป็นน้องสาวของอากาอิเนี่ยก็กำลังติดตามคดีนี้อยู่ด้วยร่วมกับแมรี่ซึ่งเป็นแม่ของอากาอิแล้วก็เป็นแม่ของเซระ พิเศษกว่านั้นก็คือน้องชายของอากาอิฮาเนตะคนที่เป็นนักเล่นหมากรุกอ่ะเป็นนักกีฬาหมากรุกระดับประเทศก็ดันไป อยู่ในพื้นที่นั้นด้วยทำให้เกิดเรื่องราวที่ ทั้ง ครอบครัวเนี่ย ต้องร่วมมือกันโดยที่ไม่รู้ตัวความสนุกมันเกิดจาก เหตุการณ์นี้เป็นต้นไปนะครับนี่คือคร่าวๆของเรื่องราวนี้ใช้เวลาเล่าถึง3นาทีบ้าบอ จริงๆอ่ะ ไม่อยากสปอยเพราะว่าอยากให้ไปดูกัน บอกก่อนว่าวันนี้จะพูด3ด้านเหมือนเดิมก็คือเรื่องบทเรื่องตัวละครแล้วก็พวกองค์ประกอบ มาที่บทก่อน คือภาคนี้ มันเป็นภาคที่เรารู้สึกว่าแม่งคืนมาตรฐานของโคนันกลับมาหมายถึงว่าคืนมาตรฐานของโคนันเดอะมูฟวี่กลับมาอีกครั้งเพราะส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ภาคสุดท้ายที่เรารู้สึกว่ามันได้น้ำได้เนื้อก็คือภาค 20 ปริศนารัตติกาลทมิฬก็คือเป็น ภาคแทบจะภาคสุดท้ายที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันได้น้ำได้เนื้อคือจริงๆภาคก่อนหน้านั้นอะตัวปฏิบัติการสายลับ The Zero ก็รู้สึกว่ามันโอเคนะแต่ว่ามันก็ยังแบบ มัน ไม่สนุกเท่ากับแบบ พวกแบบรัตติกาลทมิฬหรือว่าพวกเรือรบอะไรอย่างนั้นอ่ะคือคดีมันมีเส้นเรื่องที่แบบเข้มข้นมากๆแล้วก็ไอคดีก่อนหน้านี้ประมาณ21 22 23อ่ะเรารู้สึกว่าคดีมันเบามากแล้วก็สามารถเป็นแค่ซีรีส์ได้ ก็เลยเข้าไปดูภาค24ด้วยความที่ไม่คาดหวังแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าภาคนี้แม่งกลับมาเข้มข้นสนุก มากยิ่งขึ้นถึงคดีมันจะไม่ได้ยากอ่ะมันเป็นคดีที่เป็นสูตรสำเร็จของโคนันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยรายละเอียดระหว่างทางอ่ะระหว่างการค้นหาความจริงเนี่ยมันทำให้เราลุ้นไปตลอดแล้วก็คดีเหมือนแบบ รายละเอียดต่างๆระหว่างทางอ่ะมันเข้มข้นมันสนุกอ่ะ สุดท้ายอ่ะแม่งจะจบแล้วมันเหมือนไม่จบอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบจบแล้วแล้วแม่งดันมีแบบไคลแม็กซ์เข้ามาอีกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้ย แม่งสนุกว่ะ กลับมาคืนฟอร์มโคนันเดอะมูฟวี่อีกครั้งหนึ่งอะ จริงๆอะเข้าไปดูแบบคนอื่นพูดพิมพ์ในคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ย มีคนบางคนที่เขารู้สึกว่าเขาเดาได้ แต่ว่าเราอะเดาไม่ได้ว่าคนที่เรารู้สึกว่าแม่งควรจะใหญ่กว่าไอเนี่ยแม่งควรจะเป็นแค่ผู้เขาเรียกเป็นผู้ร้ายอะ เสือกเป็นไอ้นี่ได้ไงวะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโหแม่ง ซับซ้อนแล้วก็สนุกแล้วเล่าไม่ยากและที่สำคัญคือแม่งไม่เวอร์จะถามว่าไม่เวอร์คำว่าเวอร์ของเราคือเมื่อก่อนอะแม่งระเบิดตุ้มตั้มแบบ พังเคยแบบพังสนามบอล หิมะถล่มอะไรเงี้ยแต่ภาคเนี้ย แม่งก็ขนาดนั้นแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่า มันไม่ได้ดูแบบ เวอร์วังอลังการอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่มัน สมเหตุสมผล ก็เลยรู้สึกว่าภาคนี้กลับมาคืนฟอร์มใครที่เป็นแฟนโคนันแล้วรู้สึกว่า แบบนอยกับภาคก่อนๆเนี้ยกลับมาดูภาคนี้รู้สึกว่าแม่งต้องรู้สึกกลับมาอิ่มเอมกับโคนันเดอะมูฟวี่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูเรื่องตัวละคร อ่ะทุกๆปีอ่ะคนที่แบบเด่นก็คงเป็นโคนันใช่ไหมรันที่รันแม่งต้องไปติดอยู่ในสถานการณ์ที่โคนันจะต้องไปช่วยทุกๆครั้งอ่ะ แต่ครั้งนี้กลับไม่ใช่เว้ยแล้วก็ตัวที่เด่นนะครับแล้วก็ damage แรงมากในภาคนี้เลยก็คือไฮบาระ ไฮบาระเนี่ยปีนี้เป็นเหมือนทางเป็นผู้ช่วย มี moment แบบ ship อะ ใช่ไหมเป็นแบบ shipper ใครที่เป็น shipper ของ ไฮบาระเรื่องนี้จะต้องแบบจิกหมอนอะรู้สึกว่าแสดงออกถึงความ อยากได้โคนันอยากได้ชีจิอะไรเงี้ยความเป็นห่วงแล้วก็แบบมี moment กุ๊กกิ๊กมีความ แบบ ทะเลนหึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไฮบาระบทเนี้ยเด่นมากเด่นมากๆคือแบบโดดเด่นขึ้นมาเป็นแบบ รองจากโคนันเลยภาคนี้เนี่ยยกตัวละครที่เด่นเนี่ยให้กับไฮบาระเลยอีกตัวละครหนึ่งไม่ได้เป็นตัวละครแต่เป็นกรุ๊ปเป็นครอบครัวของอากาอิ ก็คือมีอากาอิเซระแมรี่แล้วก็ฮาเนตะ นะคือบอกเลยว่าภาคนี้เหมือนได้แบบโชว์ความสามารถของทั้งครอบครัวพวกแบบการสืบคดีของเซระแล้วก็ความชาญฉลาดของฮาเนตะ แล้วก็ ความสามารถของอากาอิที่มีอยู่ในทุกๆภาคอยู่แล้วอันนี้ก็ยังได้เห็น และที่สำคัญคือตัวแมรี่ผู้เป็นแม่ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับภาคนี้ใครที่แบบ เคยเห็นครอบครัวอากาอิที่แบบโชว์อันนี้คือโชว์แบบเต็มเรื่องเพราะฉะนั้นคนที่โดดเด่นใน The Movie ภาคนี้เนี่ยก็คือไฮบาระแล้วก็ครอบครัวอากาอิที่ทุกคนต้องไปติดตามนะฮะ องค์ประกอบก็ยังดีขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับเรื่องภาพของ The Movie นะ คือภาพอะจากเราดูตั้งแต่แม่งเป็นเหมือน 2D อะแบบเป็นภาพวาดที่แบบเลือดแตักแตักแตักอะแต่ตอนนี้มันแบบมีความสมจริงขึ้นดูเป็น 3D มากขึ้น แล้วก็แบบภาพสวยขึ้น อีกอันหนึ่งที่เราไปอ่านคอมเมนต์นะรู้สึกว่าเขาชมกันเยอะก็คือเรื่องพากย์ไทยนะ ซึ่งแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูอ่ะเดี๋ยวคิดว่าจะกลับไปดูอีกรอบนึงนะที่เป็นพากย์ไทย เพราะเขาบอกว่าพากย์ไทยเรื่องนี้มันดี แล้วก็หลาย ๆ ตัวทำได้ดี แล้วก็เป็นการพากย์ครั้งสุดท้ายของนักพากย์คนเก่าด้วยมั้งอะไรประมาณนี้นะครับ สรุปนะชอบความพอดีของภาคนี้มาก ๆ ใครที่เป็นแฟนโคนันที่ติดตามมาอย่างยาวนานนะรู้สึกว่าภาคนี้กลับไปดูได้เลย แล้วก็สนุกอะเรารู้สึกว่าอยากดูอีกอะอยากกลับไปดูใหม่อะไรเงี้ย ในภาคนี้เราชอบความพอดีมากๆ คือไม่เวอร์ คือลดความเวอร์ออก แต่เพิ่มความเข้มข้นขึ้น แล้วก็คดีอ่ะมันง่ายขึ้น มันเข้าใจง่ายขึ้น มันเป็นสูตรสำเร็จของโคนันอ่ะ เพราะนั้นใครที่เป็นแฟนโคนันภาคนี้พลาดไม่ได้ ส่วนใครดูแล้ว เห็นแย้งเห็นต่างไงก็ฝากคอมเมนต์หน่อย อยากเห็นทัศนคติของภาคของแต่ละคน แต่ว่าเรารู้สึกว่ามีคนเห็นต่างเราได้ บางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบอ่ะเราก็ไปอ่านมาแล้ว แต่ว่าสำหรับตัวเรานะ เรารู้สึกว่าภาคนี้เราชอบมากนะครับ อยากให้ทุกคนกลับไปดู กันสำหรับแฟนโคนัน The Movie รวมถึงโคนัน The Series ด้วยนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโคนัน The Movie ลำดับที่ 24 กระสุนสีเพลิง สนุกมากๆ ให้คำว่าดีเยี่ยม สุดท้ายฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ นะ แล้วก็มาอยู่ในครอบครัว community เดียวกันที่จะ นำเรื่องราวมาปั่นให้ทุกคนได้ สนุกสนาน แล้วก็มาปั่นให้ทุกคนได้อยากลองไปดู อยากลองไปชม ติดตามด้วย นะฮะ เจอกันคลิปหน้า see you again your next clips นะครับ Goodbye.